หวนกับผู้ใช้แรงงาน ของพวกเรา ท่านจะตอบข้อเรียกร้องท่านจะได้มากล่าวปราศัยทักทายได้ครับร้อนจะมายื่นข้อเรียกร้องวันนี้ก็เป็นวาระของผู้ใช้แรงงานใน
ต่อไปนี้ก็คงจะเป็นตามกำหนดการนะครับ เป็น นักเรียนนะครับซึ่ง
นะครับ
ชินวัตร กับผมนายประเดิมชัยสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในวันแรงงานแห่งชาติ ซึ่งประเทศไทยนั้นได้ให้ความสำคัญกับวันที่หนึ่งพฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเมเดย์หรือวันแรงงานสากลการดูแล และคุ้มครองการทำงานของผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมาจากผู้ใช้แรงงานโดยฝ่ายต่างๆโดยเฉพาะ หนึ่งให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด กระทรวงแรงงานนั้นได้ดำเนินการจัดทำเรื่องเพื่อให้สัตยาบันอนุสัญญาทั้งสองฉบับ เสนอขอความเห็นความปลอดภัยในวิชาชีพและส่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสียต่อไป เก้า ได้ให้รัฐบาลออกกฎหมายจัดตั้งกองทุนสวัสดิการดูแลรักษาสุขภาพพนักงานรัฐวิสาหกิจหลังเกษียณอายุให้เทียบเท่ากับข้าราชการบำนาญหรือภาคเอกชนกรณีนี้พนักงานรัฐวิสาหกิจที่เกษียณอายุที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการการรักษาพยาบาลจากหน่วยงานแต่เก้าข้อที่ท่านได้ยื่นมาในสมัยที่แล้วพวกเราได้ถือว่ามีความสำคัญเพราะนายก
ท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกิจ ให้กับผมเป็นประธานจัดงานวันแรงงานแห่งชาติในครั้งนี้ และต้องกราบขอบพระคุณพระท่าน ที่ได้ให้เกียรติกระบวนการแรงงานไทย เดินทางมาเป็นประธาน ในพิธี วันแรงงานแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ ข้อเรียกร้องทั้งหมดมี สิบเอ็ด ข้อ ผมขออนุญาตนำเรียนพระท่านเป็นบางข้อพอสังเขป และในหลายข้อพระรัฐมนตรีก็ได้ นำเรียนไปแล้ว ขอให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญา องค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ว่าด้วยเรื่องการจัดตั้งองค์กรและการเจรจาต่อรอง พระท่านที่เคารพครับ ยี่สิบเอ็ด ปี และกระทรวงแรงงานอยากเห็นประเทศไทยรับรองอนุสัญญาสองฉบับนี้เหมือนกับนานาประเทศ
แอลที่รักทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของผู้ใช้แรงงานนะคะก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่แค่เป็นร้อยห้าสิบสี่ต่อเนื่องมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม้ว่าเรามีผลกระทบทีเดียวที่เรายังต้องติดตามแล้วก็ทุกท่านนะคะ ในส่วนแรกที่เรามองเห็นก็คือว่าอันแรกก็คือเรื่องของความเสี่ยงในการเลิกจ้างในช่วงครึ่งปีแรก เนื่องจากช่วงครึ่งปีแรกการจ้างเริ่มต้นใหม่ๆความคุ้นเคยระหว่างผู้จ้างผู้ใช้แรงงาน แล้วก็ในส่วนของการปรับประสิทธิภาพในการทำงานนั้นจะเป็นเกราะป้องกันตัวการที่จะเสริมคุณภาพให้กับผู้ใช้แรงงานทุกท่าน ทางด้านของการฟื้นฟูเยียวยาแรงงานหลังการฟื้นฟูช่วงภัยพิบัติ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั่วถึงด้วยนะคะ ส่วนที่สามก็คือการเร่งในการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ วันนี้ต้องบอกว่า เปิดประชาคมอาเซียนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉัน
สองหนึ่ง เอาพวกเราตบมือยาวๆขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่ง ยาวๆ เดี๋ยวเรามีคูปอง
ครับมีคูปองและรับประทานทุกคน
โอ้โห แล้วก็เปิดก่อนเปิดเป็นอาหารก่อน
เอา ครับนายก
นะครับเดี๋ยวท่านจะ
วันนี้วันแรงงานนะครับ ครับผม
แลกรถท่านนายกเหรอ
รถของพระท่านนายกรัฐมนตรีผมมีคนมา